ใครแปลคำว่า listless แปลว่าไม่มี list บ้างครับ ดูแล้วมันก็ชวนจะให้แปลอย่างนั้นเนี่ยนะครับ แต่ที่จริงแล้วคำว่า list ในที่นี้มีรากศัพท์ที่แปลว่าเอียง คล้ายคำว่า list ที่อยู่ใน episode ที่ 33 เพียงแต่ว่า list ที่แปลว่าเอียงใน episode ที่ 33 นั้น มันเป็นการเอียงตามลักษณะกายภาพ เช่น เรือเอียง บ้านเอียง อาคารเอียง ส่วนการเอียงในคลิปนี้ตามที่มาของรากศัพท์ มันจะเป็นการโน้มเอียงทางใจฮะ คือเน้นไปที่ความปรารถนา ความพึงพอใจ หรือความโน้มเอียงที่คนมักจะเป็น ดังนั้นเมื่อนำคำว่า list ในความหมายนี้มาบวกกับคำว่า less ที่แปลว่าปราศจากเนี่ยนะครับ เราก็น่าจะพอมองเห็นภาพใช่ไหมครับว่าทำไม listless จึงมีความหมายทำนองว่า ปราศจากความรู้สึกทางใจที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ คือรู้สึกไม่มีความปรารถนา ไม่มีความพึงพอใจ หรือไม่มีความโน้มเอียงที่คนมักจะเป็น พูดง่ายๆก็คือ รู้สึกไม่อยากได้อะไร ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีแรงจูงใจ เหนื่อยๆเฉยเฉยเฉยชานะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ After the long flight, she felt listless. หลังจากนั่งเครื่องบินมาเป็นเวลานาน เธอรู้สึกเหนื่อยๆเฉยๆ อีกตัวอย่างนะครับ She spoke in a listless voice. เธอพูดด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยกระตือรือร้น คำนี้เป็นคำกลางๆ ในภาษาหนังสือ หรือถ้าเป็นภาษาพูดก็จะมีระดับขึ้นมานิดหนึ่งฮะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนฝูงและกดติดตามนะครับ เรามาบินไปด้วยกัน สถานีหน้า ดวงจันทร์